สวัสดีค่ะ มาแนะนำเกี่ยวกับการต่อภาษีรถยนต์ประจำปีนะคะ การต่อภาษีรถยนต์ประจำปีเป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีรถไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ปัจจุบันนี้เรามีช่องทางในการต่อภาษีประจำปีหลายช่องทางด้วยกันนะคะ เดี๋ยวนี้ก็บอกว่าเราผ่านออนไลน์ได้นะคะ แล้วก็หรือบางคนก็อาจจะไปที่ติดต่อที่สำนักงานขนส่งของแต่ละจังหวัดนะคะ หรือเราอาจจะไปชำระภาษีประจำปีตามที่ไปรษณีย์ก็ได้นะคะ หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธกสก็ได้ หรือตามเคาน์เตอร์เซอร์วิสอ่าก็ได้นะคะ หรือบางทีในห้างที่ก็มีรับบริการต่อภาษีเราก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ทีนี้มาดูว่าในการต่อภาษีประจำปีนั้นนะคะ เรามีเอกสารอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมไปในการไปต่อภาษีนะคะ ก็คืออันดับแรกนะคะก็คือจะมีสมุดหน้าเล่มนะคะหรือถ้าในกรณีที่รถเรายังผ่อนอยู่ เราก็จะมีตัวถ่ายสำเนาของหน้าเล่มไปนะคะ และที่สำคัญคือพรบนะคะ ต้องเอาพรบไปด้วย แล้วก็ในกรณีรถที่เกิน เจ็ด ปีนะคะ รถยนต์เนี่ยจะต้องมีใบตรวจสภาพรถจากตรอก่อน จึงจะไปต่อทะเบียนได้นะคะ หรือรถมอเตอร์ไซค์เกิน ห้า ปีก็ต้องมีใบตรวจสภาพรถก่อน จึงจะต่อทะเบียนได้นะคะ ทีนี้ถามว่าเวลาเราไปต่อทะเบียนแล้วเนี่ยค่าใช้จ่ายในการต่อภาษีนั้นนะคะ หรือต่อทะเบียนที่เราเรียกกันติดปากเนี่ยค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ อันนี้เขาจะคิดตามน้ำหนักของรถหรือเป็นซีซีของรถ ซึ่งแต่ละคันจะไม่เท่ากันนะคะ ทีนี้บางคนบอกว่าอุ้ยเสียภาษีมาทุกปีทุกปีมีส่วนลดหรือเปล่านะคะ บอกมีค่ะมีส่วนลดนะคะ ถ้าเราอายุรถของเราเกินหกปีเกินหกปีแล้วนะคะ เวลาเราไปต่อภาษีเราจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ถ้าอายุรถของเรา เจ็ด ปีเราจะได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้า แปด ปีเราจะได้ส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แต่ถ้ารถ สิบ ปีเราได้ส่วนลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าอายุรถของเราเกิน สิบ ปีขึ้นไปแล้วเราจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทุกปีตลอดนะคะ นี่คือส่วนลดในการชำระหรือเสียภาษีประจำปีนะคะ ทีนี้ค่าปรับมีไหม มีค่ะ ในกรณีที่เราไปเสียภาษีประจำปีล่าช้า ล่าช้านะคะ เราจะต้องเสียค่าปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือน ร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ต่อภาษีเกิน สาม ปีขึ้นไป อ่า อันนี้ ทางสำนักงานขนส่งก็จะ ระงับทะเบียนของเราเลยนะคะ เราจะต้องไป ยื่นขอจดทะเบียนรถใหม่ ซึ่งมันจะทำให้เสียเวลานะคะ และในขณะที่เราไปยื่นขอจดใหม่นั้นนะคะ เราก็ยังต้องเสียค่าปรับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน หรือร้อยละหนึ่งบาทต่อเดือนจนกว่าจะชำระภาษีสิ้นเสร็จสิ้นนะคะ และทีนี้ในในขณะที่เราไม่ได้ต่อภาษีประจำปีหรือเขาเรียกภาษีเราขาดนะคะเราไม่สามารถที่จะทำธุรกรรมใดๆได้เลยที่เกี่ยวกับรถเช่นเราอาจจะเอารถไปเข้าไฟแนนซ์อะไรแบบนี้อ่าก็ไม่สามารถทำได้เราจะต้องต่อภาษีประจำปีให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนนะคะมีหน้าที่ที่จะต้องไปชำระภาษีประจำปีของทุกคนและพิเศษนะคะ ตอนนี้ภาษีประจำปีที่เราต้องชำระทุกปีทุกปีเนี้ยเราสามารถที่จะต่อภาษีล่วงหน้าได้ถึงสามเดือนหรือเก้าสิบวันนับจากวันที่ ไม่ไม่ใช่ก่อนที่รถของเราจะหมดอายุในการต่อภาษีนะคะได้ถึงเก้าสิบวันหรือสามเดือนนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนนะคะเป็นหน้าที่ของเรานะคะตามกฎหมายเลยว่าเราจะต้องทำพรบแล้วก็ไปต่อทะเบียนนะคะเป็นหน้าที่ของเรานะวันนี้ทางพี่ดาเองก็รับทำพรบต่อทะเบียนแล้วก็ต่อภาษีไม่ใช่ต่อทะเบียนต่อภาษีนะคะแล้วก็รับทำประกันรถนะคะภาคสมัครใจปหนึ่งปสอง สองบวกสามบวกได้หมดเลยนะคะใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะคะยินดีให้คำแนะนำและปรึกษาฟรีนะคะสนใจทักมานะคะสวัสดีค่ะ